สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดข้อความครูไพบูลย์แสงเดือนที่ออกมาโพสต์ถึงอดีตเมียแล้วลบทิ้งก่อนถูกแฉไม่เป็นท่ากลางรายการโหนกระแสเรียกได้ว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีผู้จัดการส่วนตัวค่ายจดจัดอย่างนายไพบูลย์แสงเดือนและกระต่ายพรรณนิภาได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงว่าทั้งคู่มีลูกด้วยกันจริงและล่าสุดวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดข้อความครูไพบูลย์แสงเดือนที่โพสต์ถึงอดีตเมียแล้วลบทิ้งก่อนถูกแฉกลางรายการโหนกระแสซึ่งหลังเกิดดราม่าที่เข้ามาถล่มวิพากษ์วิจารณ์ตัวเขาเองและภรรยาสาวกระต่ายพรรณนิภาอย่างมากมายไพบูลย์แสงเดือนก็ตัดสินใจโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวว่า แฮชแท็ก save ครอบครัวและพื้นที่ส่วนตัวผมผมกับผู้หญิงคนนี้เดิมชื่อเอที่เป็นแม่ของลูกที่เราหย่ากันแล้วเมื่อสามปีและเขาก็ได้มีแฟนครอบครัวใหม่แล้วถึงวันนี้ผมขอความเป็นธรรมว่าผมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่มีครอบครัวใหม่ไม่ได้หรือครับทุกอย่างก็ชัดเจนตามกฎหมายและไม่เคยพาดพิงหรือทำร้ายเขาเลยทำไมเขาถึงไม่จบไม่สิ้นเสียทีแฮชแท็กขอเถอะครับผมมีครอบครัวใหม่แล้วคุณก็มีแล้วอย่ามาพาดพิงระรานกันเลยสังคมโปรดเข้าใจผมและครอบครัวผมด้วย แฮชแท็ก save เพลินเพลงพิณและสายแนนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ